เคยเจอเรื่องแบบนี้ไหม ที่ทุกอย่างมันพังทลายต่อหน้าต่อตา เรื่องราวของนกพิราบกับนกแก้วตัวนี้จะทำให้คุณน้ำตาซึม ณ ไร่องุ่นเขียวชอุ่ม นกพิราบสร้างรังรักไว้อย่างดี มีลูกน้อยถึงสามตัวคอยส่งเสียงเจื้อยแจ้ว นกพิราบรักลูกมาก รักจนหมดหัวใจ แต่แล้ววันหนึ่ง นกแก้วสีสวยก็บินมาขออาศัยอยู่บนต้นเดียวกัน สร้างรังเคียงข้างกัน มีไข่สองซองรอวันฟัก ชีวิตดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างสงบสุข จนกระทั่งวันฝนตก นกพิราบออกไปหาอาหาร ทิ้งลูกน้อยไว้ในรัง ทันใดนั้นเอง พายุโหมกระหน่ำ ลมพัดแรงราวจะฉีกทุกอย่างเป็นชิ้นๆ นกแก้วผู้มาใหม่รีบกระโดดเข้าไปในรังนกพิราบ ปกป้องลูกน้อยด้วยปีกทั้งสองข้าง แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ลมแรงเกินต้านทาน รังนกพิราบและไข่นกแก้วร่วงลงสู่พื้นดิน แตกสลาย เมื่อนกพิราบกลับมาถึงรัง นกแก้วเล่าทุกอย่างให้ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นกพิราบใจสลาย ร้องไห้ ร้องไห้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น ร้องไห้กับเพื่อนบ้านที่ต้องเจ็บปวด เห็นไหม บางครั้งชีวิตก็โหดร้าย แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะผ่านมันด้วยกันได้ยังไง เราจะเยียวยาบาดแผลให้กันและกันได้ยังไง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความเห็นอกเห็นใจสำคัญกว่าทุกสิ่ง และในวันที่มืดมิดที่สุด มิตรภาพจะนำทางเรา อย่าลืมนะ ให้โอกาสตัวเองได้พักใจบ้าง แล้วคุณล่ะ เคยเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ไหม คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ